วิถีชาวบ้าน
เกิน
วันนี้พามาชม พามาเบิง
งบหรือหยังวะ
สวน ผักสวนครัวเล็กๆนี่ วิถีบ้านๆเราปลูกผักกินเอง
งบหรือหงายวะ
ดูพี่สาวเพน จะปลูกต้นหอม โอ้ยหนักด้วยน่ะ ป้าดยกผู้เดียวไหว
ต้มเอาไหมเอาไหม
ยกให้บ่
บ่
โอ้ยเห็ดหนักหลาย โอ้ยงึดหลายคนแข็งแรง ดูเขาทำ ถ้าไปเอาไปปลูกกินเนาะอยู่บ้านปลูกมันบ่งามแหม
ให้ก็ซื้อดิสี
ซื้อเข้ามา5 บาทก็ทิ้งเดี๋ยวนี้10 บาทด้วยนะไม่ใช่5 บาท
แน่นแล้ว
ซื้อมากก็กินนิดนึงแล้วก็ทิ้มแล้วเหี่ยว
เลิกเลิกเดินเดินกะ
สวนครัวน้อยๆเดี๋ยวพี่สาวเพนจะปลูกต้นหอม
เดี๋ยวนะ หากระเบื้องแจ็คแผ่นกัน
เขาเรียกต้นหอมแบ่งนะ
หอมแบง
หอมแบ่งนะคะไม่ใช่หอมแบ่งที่เราเก็บกินได้ตลอด นี่ต้นหอมอยู่ตรงนี้ นี่ต้นหอมจะลงดินเอาดินไม่จากใส่ล่ะ
ดินน้ำมันนี่แหละ
อันนี้ดินเดิมบ่นี่
ก้นนั้นน้ำมันนี่แหละวันนี้จะหามาใส่
ป้าไปเบิ่งอันนี้ ไปดูใบแมงลัก สวยงามมากนี่ ใบแมงลัก อุ้ยงามแต่พี่น้องเอ้ยใบแมงลัก แล้วก็โน่น ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย เพชรจะเรียกผักชีใบเลื่อยหอมมากหอมเปหอมเปหอมเปไม่ใช่หอมเป มาชมบ้านๆวิถีบ้านๆเราเด้อพี่น้อง แบบบ้านๆปลูกผักกินเองไม่ต้องไปหาซื้อเขา มะเขืออันนี้เป็นมะเขือขืนนะแต่ว่ากรอบนะกรอบมากๆเลยกินไม่ทันเหลืองหมดละ ไปดูต้นโน้น ต้นโน้นเห็นไหม เหลืองเบิดพี่น้องนี่นี่ ดูทุกคนแต่อร่อยนะเขาขืนแต่เขากรอบนะ กรอบเอาเม็ดออกอร่อยมากนะ กินกับ น้ำพริกปลาทูนะ น้ำพริกปลาทูจะอร่อยมากอันนี้เป็นใบแมงลักหอมมาก ใส่อ่อมอะไรก็อร่อยใส่แกงก็อร่อยดูมะเขือ เป็นมะเขือขืนแต่ว่ากรอบมะเขือปกติมะเขือขืนเขาจะเหนียวใช่ไหมคะแต่อันนี้จะกรอบ
พลอย
อันนี้จะกรอบพี่สาวบอกพลอยหูจักพลอยบอพลอยภาษาอีสานกับสิว่ากรอบ
บ่เหนียว
มันไม่เหนียวพี่สาวบอกว่ามันไม่เหนียว พี่สาวเพนขยันมากชอบปลูกผักกิน ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ แต่ว่าต่างจังหวัดเราหาซื้อยากด้วยแหละไกลตลาดต้องปลูกกินเองนี่ โอ้เอาหนึ่งร่องว่ะน้ำสิ อ๋อ
หากระสอบมากัน
เอากระสอบอีกหากระสอบอีก เดี๋ยวดูว่าพี่สาวจะทำยังไงเด้อ ใส่เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอาหูน้ำไว้บ่ล่ะ เอาไว้ให้น้ำมันไหลไหม อ๋อเอาลองอ๋อ
ร่องขี้ดินไว้
เอากระสอบรองขี้ดินไว้นี่แล้วก็มีกาบมะพร้าวเปลือกมะพร้าวแห้ง เอาเขาบอกผสมดินก่อนติเปลือกมะพร้าว วิธีการจะปลูกผัก แต่ว่าเขาเอาสแลมใส่สิก็ดีบ่แดดบ่จับเนาะไอ้เนี่ยเนาะ
ก็สีเมียดอันนี้เตี้ย
อืม
ฝนตกคักๆกันสิเอา ผ้ายางมา
โอ
นี่บ่ให้มั้นลง
โอ้ถ้าฝนตก
สิท่อมไว้ถ้าปลูก
อ๋อเพราะว่าต้นหอมถ้าโดนฝนนี่จะไม่งามเลยนะฤดูฝนแต่ถ้าฤดูหนาวฤดูแล้งจะงาม
ฝนมันอยู่
โอ้รังไข่มดแดงเป็นแต่มีไข่ดีแท้น่ะ เพนเจอน้อยหนาเดี๋ยวไปดูน้อยหนากันเอานั่นกับเอาน้ำปลูกฉันเลยติ
สิแล้วอันนี้ยาก
เออปลูกง่ายเนาะโอ้ยทำไมปลูกง่ายจังเนาะ ปลูกง่ายมาก ปลูกใบแมงลัก เบี้ยใบแมงลัก เออจอบดีเนาะจอบตะคมดีเนาะ
เอาอัน
อ๋อเอาดินหมองนี้ใส่
ไปขอใบอัน
อุ้ยมีไส้เดือนด้วย
ขอใบผานไถเข้าเจ้าไหม
อืม
ขอผานไถเข้าเจ้า
อ๋อเฮ็ดเองตินี่
ไปให้สร้างเฮ็ดให้
เฮ็ดเองตินี่
เข้าเจ้าละเฮ็ดเองเข้าเจ้าให้เข้าเจ้าเฮ็ดให้ไหม
โอ้เก่งจังเลยเอาเขาเรียก
เข้าเจ้าเอาน้ำร้อยหนึ่งนี่
ใบไถบ่
แต่ว่าขันไปซื้อน้ำเหล้าบ่ได้เอานั่นเหล้าน้ำ120
อ๋อเขาก็เลยให้เจ้าถือ
เอออีตอม อีตอมมันอยากได้
อืม
มันสั่งมันเห็นล่ะ
อืม
เอามาหาข่อยแน่ ยายเลี้ยงพะนะ
ยกไหวบ่น่ะโอ้ยหนักค่อยๆเอาขึ้นแน่มันหนัก พูดน่ะโอ้ยขยันครับคุณน่ะ เทดินลงไปแล้ว บ่เต็มเลย
ก็เต็ม
เอา
ไปหาดินใส่มาใส่ยังสิเต็ม
อีกเยอะนะเนี่ยดินถึงจะเต็มเนี่ย โอ้ยไส้เดือนเยอะมากเลยนะ คุณเห็นเศษขี้เดือนไหม ป๊าด ไส้เดือนไหม ไปหาดินมาใส่อีก เขี่ยเขี่ย
นี่ดินมื้อนี้กูผสมแล้วดินี่
ตี
วันนี้กูปลูกต้นหอม
อืม
มันได้ตาย
โอ
<laughs> มันได้ยุบ
้ ขุดเอานี่ดิฮะโอ้นั่นอีกกะละมังหนึ่ง อ๋อไปดูนั่นอีกกะละมังหนึ่ง มองเห็นน้อยหน่า มาเด็ดน้อยหน่ากันนี่ แก่แล้วนะแบบนี้แก่แล้ว แก่แล้วเด้อเนี่ยเด็ดไปเลย นี่เอาไปบ่ม แล้วมีอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกลูกหนึ่ง นี่ก็แก่แล้ว แต่ลูกไม่โตเท่าไหร่ ลูกไม่โตนะคะ ลูกอย่างนี้แหละหวานอร่อย หวานนะคะ ไปดูพี่สาวขุดดินต่อ อ๋อ อันนี้เป็นไอ้อย่างนี่
หืม
เนี่ย ต้นอย่างนี่
ขมิ้น
ขมิ้นที่เฮาอันฝนนั่นบ่
ขมิ้นหัวขืนนี่ละขมิ้นนี่ละ
ขมิ้นเหลืองๆบ่ ว่าเป็นขมิ้นขาว งามขนาดเลย
ขมิ้นเหลือง
ขมิ้นเหลือง ต้นขมิ้นเหลืองนะคะ นี่ขมิ้นเหลือง งามมาก
ท่านน้องมีแต่ไม่ใช่สุรินทร์แต่
เดี๋ยวเอามาจากสุรินทร์ อ๋อ บอกเอามาจากสุรินทร์ ไปดูพี่สาวจะปลูกหอมต่อ
ขมิ้นหัวขืนเนี่ยนั่นมันขืน เนี่ยมันแก่แล้วใบมัน
ดินใส่ดินเต็มแล้ว ใส่ มะพร้าวลงไปต่อ เปลือกมะพร้าวลงไปต่อ แล้วก็ค้นดิบัดทีนี้
ยอม
โอ้ ก็ปลูกยากแต่นั้นเนาะ
มันปักบ่ได้ขี้คร้าน
แต่ก็คุ้มเด้ เพราะว่าเฮากินได้เบิดปีเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ยซื้อเขา5 บาท
อืม
10เดือน10 บาทจ้อยห้างเสีย5
อืม
บาทก็ได้สองสามต้น
อืม ปลูกเอาดีแล้ว โอ้ ดินมันแข็งอยู่ตัวนี้
แกงดินลุ่มแม่ดิน
วิธีการจะปลูกผัก หารดน้ำบ่บัดทีนี้ หรือบ่รด
ลดตัว
รดแล้วจะเอาผักลงแม่นบ่ เดี๋ยวรดน้ำ รดน้ำแล้วก็เอาปลูกต้นหอมแล้วก็เสร็จแล้ว
เห็ดแม่บ่เห็ดแม่ตามหัว
ผสมดินก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะที่เอา ปูนขาวบ่ หรือว่าอะไรนะที่ใส่ไม่ให้ อันแมงกินแหม เขาเอิ้นหยังก่อ ปูนที่หยังก่อ
ปูนขาวปูนขาว
บ่ใส่บ่
บ่มีมันขนาดกูไปหาอันดิน
ติ ไปเอาดินโพนปลวกมา รู้จักไหมทุกคน
ดินจอมปลวก
ดินจอมปลวก เพิ่นก็เอิ้นโพนปลวกตาม นี่ ดินที่งามที่สุดคือดินอันนี้
มามันเถอะ
เดี๋ยวก็จะเป็นแปลงผักแล้ว
เดี๋ยวสิคอยเอามาใส่ วางกันนะ
โอ้ นี่ว่าดินโพนปลวกเจ้าวันเท่านี้
ห่วย บ่ขี้คร้านเฮ็ดเตี่ย ให้มันเฮ็ดซอยโลดไปหยังจังแล้วไว้ ฮะ บ่โลดซะดะ
ดินเต็มแล้ว
เออเอาให้เราเบิดโลด
ดินเต็มแล้วก็รดน้ำ รดซ้ำนี่ติ
เจ้าสิมาแต่เพศแหม บรรลุนจะเฮ็ดเอาไหมเฮา
นี่ปลูกแล้วนะจ๊ะ ปลูกแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่นั่น
ปลูกที่ไว้กัน
ปลูกทีๆไว้
แต่เก็บกิน <laughs> เพื่อลกกิน
เนี่ยฮะกินเฮาลกบ่เฮาตัดเอา
ฮะ
เวลาเฮากินเฮาตัดเอาเฮาลกเอา
ลกก็ได้ตัดก็ได้
บ่
ห้างเทียบว่าเอามีดตัดจดเลยแหละ
โอ้เนาะมันก็ขึ้นใหม่คือเก่าเนาะ ที่จริงตัดเอาตัดสิดีก็หลีดีกว่าว่ะ
ตัดทั้งสี่ปาดไปเลยไหม
เออเนาะ ทุกทีเฮาหลีเอาแม่นบ่
ย่ำเฝ้าๆ ถือมีดปาดจดเลย
ถ้าเวลาเขางามๆเราจะลิใบเอาไว้กิน แต่ถ้ารีบก็ตัดเลยค่ะ ตัดเป็นต้นเป็นต้นไปกินเลยไม่ถอนนะ เอาต้นไว้กินเหมือนเดิม
ที่ไว้แต่ทอดได้กิน
เริ่มเป็นผักแล้วเริ่มเป็นผักแล้วสงสัยสีเหลือเด้อนี่หอมนี่
แล้วนั่นเดือนหนึ่ง
ฮะ
นั่นเดือนหนึ่ง
เอายังมีอีกบ่
ข้างหลังมั่งเดี๋ยว
อ๋อยังมีที่ปลูกอีกนั่น ปลูกเรียบร้อยแล้ว
แนวกินมาเป็นนี่งามไว้ดีหยานี่ก็ได้
เรียบร้อย เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นแปลงผักแล้วนี่ งามบอพี่น้องงามบอ แล้วก็ไปซื้อเขากิน เรียบร้อยสำหรับผักสวนครัวน้อยๆ เรียบร้อยแล้วจ้านี่ งามมากงามมากเริ่มงามเพิ่งจะปลูกงามซะละ บ๊ายบายค่ะ